พริกหัวเรือเผ็ดมาก ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่นิดเดียวพอ <laughs> กระเทียมเจียวก็เจียวเองนะคะ น้ำส้มก็ต้องใส่เป็นขวดแบบนี้แหละ ง่ายดี อะไรก็ง่ายหมดสไตล์ยายติ๋ม ไม่มีอะไรยากสักอย่าง <laughs> เป็นตาแซ่บบ่จ้าก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกนะคะ พี่น้องค่ะ มาจ้ามากินกับยายติ๋มนะคะ อร่อยอร่อยด้วยกันค่ะ แซ่บนัวก็ยายติ๋มสวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋มสิมากินก๋วยเตี๋ยวไก่จ้า ก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกนะคะ มีขาด้วย นี่ขา <laughs> ขาโอ้ย โอ้ยต้มจนเปื่อย ขอวางตรงนี้นะคะ อืม ขอโทษขออภัยเลียมือจ้า ว่าเสียพักมากินบ่ได้เอามากินจอยลืม เอาไหม เนี่ยไก่ฉีกค่ะ พี่น้องค่ะ นี่จ้าอ้าม ไก่เปื่อยเปื่อยพี่น้องเลย เดี๋ยวติ๋มต้มสิบห้านาที ต้มใส่หม้ออัดแรงดัน อืม อร่อยจังหู้ ร่อยจังหู้ นั่งกินก๋วยเตี๋ยวกับเพื่อนสาวจ้า เพื่อนสาวนั่งอยู่ข้างนี้ <laughs> เห็นยายติ๋มเลี้ยวๆนี่ยายติ๋มเลี้ยวเบิงหมูด้วยจ้า ยายติ๋มดูเพื่อนค่ะ ปาดบัดไดแท้แสบตัวนี้ ก๋วยเตี๋ยวหมี่ขาวค่ะ หมี่ขาวเส้นเล็ก หมี่ขาวเส้นเล็กเรียกยังไงนี่ หมี่ขาวเส้นเล็กๆเหมือนนะพี่น้อง ว่าสิเผาพริกมากินกับ เผาบ่ทันพี่น้องเอ้ยหิวแห้ง อิ่มก็กินขนมดอกจอกต่อจ้า ดอกจอกที่ยายติ๋มทำนะคะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีก อร่อย สูตรยายติ๋มง่ายๆค่ะเดี๋ยวยายติ๋มจะทำให้ดูวันหลังนะคะ นี่จ้าอุ้ยย้อย เสร็จก่อน เดี๋ยวโจ๊ะจะเป็นรอย ดอกจอกเล็ก จอกดอกจอกดอกจอก แซ่บ เอามาโซ่ถุงเดียวนี่แหละ ถุงละห้าบาทห้าบาทค่ะ ดอกจอก หวานกำลังดี มันกะทิ หอมงา หอมกะทิมันกะทิมันงา <laughs> เพื่อนสาวหัวเราะ คนมันสิอ้วนเนาะพี่น้อง กินของข้าวแล้วมากินของหวานตาม อายุห้าสิบอัพแล้วมันต้องกินของหวานตามค่ะ ไม่งั้นมันไม่อยู่ท้อง <laughs> อ่ะ ยกให้ กินน้ำสักก่อนพี่น้อง โคก พี่น้อง ยายติ๋มก็สิขอจบคลิปซ้ำนี้กันด้วยจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ยายติ๋มด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายติ๋มทำคลิปต่อไปค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกคนนะคะ ไม่เจ็บไม่จนเฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> บ๊ายบาย <laughs> หน้าซาลาเปา <laughs> อิ๊ว